ເພິ່ນຈະມາເອົາກະພຸຍຢູ່ເຮືອນ.
ອໍ ເອົາກະພຸຍເລີຍ. ກະພຸຍໄດ້ມັນອັນນັ້ນ ຈາກນານເບິດຄົນງານຫຼາຍ ເອົາກະຕຸກໄດ້ເທື່ອລະອັນ ໂອ້ ເບິດໄວ. ໄປ ເຕັມຖັງນີ້ເຈົ້າກໍກິນນານເບິດຢູ່ດອກ. ທຳຊິກິນເບິດຖັງນີ້. ຂັບໄປ ມາໃຜສາຢາກໄປນຳມື້ນີ້. ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນເນາະ ວ່າຊິເປັນພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວເນາະ ກາບສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທອີກເທື່ອໜຶ່ງ ມາພົບມາພໍ້ກັບຊ່ອງຢູທູບຂອງບ່າວວຽງໄຊ ໃຈເກີນຮ້ອຍ ພີ່ນ້ອງ V2 ອີກຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພີ່ມເຕີມກະເຂົ້າມາທາງບ້ານທາງເຮືອນຂອງນ້ອງດາວ ພີ່ນ້ອງ ອັບເດດໃຫ້ FC ເບິ່ງອີກຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງເນາະ. ພໍດີທາງບ່າວວຽງເຂົ້າມາແຕ່ກິນເຂົ້າ ກໍເຫັນເພິ່ນຂົນຟືນຂົນຫຍັງລົງ ກໍເຫັນທາງບ່າວຈິດເພິ່ນຊ່ວຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າມາຖ່າຍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງນຳກັນ ຈັ່ງໃດກໍໄປເບິ່ງໄປຊົມກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຝາກນຳ FC ຮັກແພງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ເຂົ້າມາແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເດີມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍມາເບິ່ງມາຊົມກັນພີ່ນ້ອງ ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຂົ້າມາ ເບິດແລ້ວບໍ່ນ້ອງດາວ ມັນບັດ ເບິດແລ້ວ ຍັງຢູ່ບໍ່ຫຼາຍ
ຍັງຫຼາຍຢູ່ ຍັງຢູ່ຫຼາຍຢູ່
<laughs>
ຍັງຢູ່ແຕ່ບໍ່ຫຼາຍເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະຈັ່ງວ່ານະ.
ມາ ບ່າວວຽງ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ
ວຽງໄຊ
ເອົາພື້ນມາຫຼັງ
ບໍ່ ບ່າວວຽງໄຊ
ກິນແລ້ວ ມາແຕ່ກິນເຂົ້າໄດ້ເລີຍ
ກິນເຂົ້າບໍ່?
ນີ້ ເອົາໄປກິນເຂົ້າ
ຂ້ອຍກໍຊ່ອຍນ້ອງດາວ ຂ້ອຍກໍຊິເມືອແລ້ວ ຂ້ອຍກໍ
ຫາກິນນີ້ມັນກໍແທບບໍ່ເຫັນ
ບໍ່?
ອໍ ບໍ່ ມັນກໍແທບນະ
ວ້າຍ ບໍ່ມີນະ ນ້ຳ
<laughs> ລາວຢູ່ຄົນດຽວ. ເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້
ເອົາຜ້າພັນເອົາບ່ອນ
ໂອ້ ມີຈັກຊິໃຫ້ຢູ່ເນາະ ມັນ
ໃຜເອົາພື້ນບໍ່ໃຫຍ່ ບໍ່ໄດ້ຈຸ ຫຼັງພື້ນ ມາຫຼັງຢູ່ນອກພີ້ໄດ້ເປັນພື້ນນີ້ ຄຳເຮົາເປັນຫຼັງຢູ່ໃນນະ ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ
<laughs> ອູດບໍ່ເລີຍເດ້ ຫຼັງຄາຕ່ຳໆນີ້ ພະຍາຍາມເປີດອັນປະຕູນະອອກ.
ເພິ່ນບໍ່ຈິດເປັນປ່ອງ
ຮະ
ສູງຢູ່ໄດ໋ເພິ່ນບໍ່ຈິດນະ
ຂາດບໍ່?
ເຫັນຮອດເດືອນຮອດດາວ
ດຽວນີ້
ແມ່ນ
ຫາຈັ່ນແລ້ວ
ແມ່ນ ຫາກເປັນອັນນັ້ນໄດ໋ ເປັນເຕົາໄດ້ບໍ່ ອັນນ່າວຽງ ເປັນເຕົາຖ່ານນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າມັນຫຼາຍບໍ່ ເປັນຫຼາຍປີ.
ນ້ຳກໍບໍ່ເປີດໃສ່ ໂອ້ຍ
ຈັກໄດ້ເຮືອນຂ້ອຍມັນຍັງບໍ່ດົນປານໃດ ຍັງໄດ້ບໍ່ນັ້ນ ເຮືອນເຈົ້າມັນດົນນະ ຈະມັນຂາດ
ຢ້ານເດີນໄດ້ ໄປ ຮຶບ
ລົງ ລົງເລີຍ
ມາກະແທກຕົວເອງ
ມາລະວັງເດີ.
มันยาวมันยาว
รถไฟรถหญ้าเจ้าบ่
รถจีนเขามา
คันนี้เราอีแดงนะ อันที่แดงนะ ฮึบขึ้นมา
ตัวนี้ ตัวตากอยู่นี่สิหลายกว่ามื้อนั้นได้น้องดา
ลายก็บ่นั่นเด้
หลายกว่าเพราะว่ามีอยู่ทางนี้ก็มี
ไปเลย
ได้จักโลไปขายมื้อน่ะ
ถามเบิ่งค่ะ
บ่
มาจิตถามน้องเบิ่ง
ติดจริงๆนะ
ได้จักโล
ฮะ
ติดจริงน้อยเลย
เอ้าสิ่งใหญ่ก็ว่ามีโลเป็นโลคือกันบ่แม่นบ่
ก็มันเพิ่นเบิ่งอยู่ใน
เพิ่นบ่ได้มีบิลให้เฮาบ่จ้ะ
มีแต่อยู่ใน แต่
<laughs>
ไม่ใช่บินก็ไม่ได้เบิ่งบินเลยนะ
เออได้เงินเท่าไรเงินฮะ
ข่อยขายอย่างเดียวนี่นะ เพิ่นสิโกงเพิ่นสิ
เพิ่นให้เท่าไรเงินจ้ะ
6-7 แสนนี่แหละ
เออ
อ๋อล้านครับ
แน่ได้หลายมือเลย
หมอล้านครับเนาะ
เออ
บ่ได้ก็เพิ่นสิโกงเพิ่นสินั่นก็บ่จักนะ
ยังบ่ได้เบิ่งบิลเลยมาจักหยังเด้อเพิ่นเอาเงินให้น่ะแม่นยารถ
แม่เพิ่นเอาเงินให้เท่าไหร่เอา
เพิ่นว่าเพิ่นให้บ่ครบกับบ่จังแม่ทวงเลย
บ
ลาย่มือแหละ
เนาะ
เท่าไหร่เนาะ
เป็นนะ
โอ้มันหลายมื้อได้
เอ้ยแบบนี้ค่ะ
หลายมื้อได้แล้วเนาะอันผู้ช่วย
แม่ ลายมือแล้วก็แล้วแล้ว
เจ้าสิไปทวงเพิ่นอะไรเจ้าเมื่อเจ้าไปซื้อกินได้บ่จักว่า
แล้วเลยซื้อกินเบิดแหละ
เขาบ่ได้ชนเด้
แล้วใครจะพอแล้ว
ก็เวียดมันบอกอยู่บ่เข้าใจมันเนาะ
เออ
เวียดบ่เว้าน่ะ
คนเวียดคนเวียด
บ่เข้าใจมันเนาะ
เออ
โอ้
เอาเลยเอาอย่างเดียวนะ
ย
มีหน้าที่ขายแล้วเอาเงินอย่างเดียวนะเนาะ
เอ้าว่าเพิ่นติดไว้นำราคาป้ายนำป้ายเพิ่นติดเดี๋ยวเฮาก็มาเบิ่งนำบิลเนาะ ว่ามันราคามันโต
กับป้ายอยู่
มันราคามันตรงกันบ่นั่นนั่นนี่บ่
เพิ่นก็ใช่แล้วกิโลละนั่นได้จักกิโลเพิ่นก็ใช่นะฮะแล้วก็เบิ่งเงินเอา
ตัวนี้ก็หัวใหญ่คือกันบ่ตัวขวัดดุนน้ำลัง
เพิ่นปั่นมาแต่ดงบ่น้องดาว
ปั่นมาแต่ดงบ่ได้
โอ้เพิ่นปั่นมาแต่เฮือนบ้านหญ้าสวนหญ้าเพิ่นเลย
เออ ปั่นมาแต่พุ่นเลย บ่ได้มาปั่นอยู่พี่เพิ่นมีเครื่องปั่น
ปั่นอยู่ร้านเพิ่นน่ะไง ปั่นแล้ว
ปั่นอยู่ลานเพิ่น เลยเอานั่นมาเนาะ
ใช้ดอกเฮามาตากอยู่นี่มันบ่มีงัวควายเฮามีหัวเด้ สบาย
เพื่อนรถกระจกได้เนาะ ฮะ ไป
โอ้
เอาป่ะ
บ้านเฮาบ่ได้มีได้บ่จิตได้เฮือนโดดแบบนี้นะ
แม่
เอ้าไปไหนจ้าบ้านบาจิตอ่ะ
มีแต่ มันบ่มีอันนี้เลยมีแต่อันนี้
โอ้
มีแต่นั่งซื่อเด้ของเจ้าเอาออกได้บ่แต่กี้เฮือนเจ้าคือมีอยู่แบบ
ออกแล้ว
ออกได้
แต่พอเราก็เป็นวัยรุ่นคือกันอะไรดิ
เนาะ <laughs> เนาะกี่ข้านย่อมันสูงเนาะ
เอามันสูงอันนี้ยังว่าเบี่ยงใช่เบี่ยงขวาได้ด้วยเนาะ
สบาย
ปึ๊บ
ลมพัดประตูนี่ตึมตั้มตึมตั้ม
แล้ว
ปึ๊บ ปึ๊บ
ดาว
เรียบร้อยบาทนี่พี่น้องเอ้ย
ดาว แล้วมันใส่ทำไปกินนะ รถไถเองได้
บ่ได้
เองก็สิซื้อน้ำกันตัวสิเอาซองตุ๊กสิเอากับผู้อยู่เฮือนเลย
มันมีน้ำอยู่เลย
นี่นะ
ท่านเที่ยวไปซื้อเอาอะไรเทื่อตุ๊กเทื่อ เอารถไถเองรถตัก
ไปซื้อน้ำอยู่ไสอยู่ปั๊มพุ
โอ้ เอารถไถเองเลย น้ำกินเบิดเที่ยวเอาแต่รถจักรไปซื้อเทื่อละตุ๊กสอง
มันได้เชื่อละทุกเนาะ
โดย
มันได้หน่อยเนาะ
ได้น้อยเดียว
เอานั่นเนาะ
สิเอากับพุยไปนำ
กระพุ้ยไปมันจังได้หลาย กระตุกเฮาบ่ได้นี่ มันบ่คุ้มนะเอากระพุ้ยไปแล้วมันสิได้หลาย
เดี๋ยวเราตุกไป
ตะไคร้ก็คือบ่เห็นป่งเนาะ ยังบ่ป่งบ่ผู้ช่วย
ไม่น่ะ
ตะไคร้เจ้า
เด้เริ่มเด้
ฮะ
งานของทางน้อง
เริ่มสิป่งแล้วเด้
จ้อยต่อเนาะน้องเสือทองเนาะ
พวกหัวข้านี่โดนบ่เผื่อมันสิแตก
เริ่มเติมแล้ว
ฮะ
เป็นยังป่ง น้ำกับโพดเบิ่งแน่
<laughs> มันบ่ได้ถือไปสั่งเนาะ
ไม่ได้ถึงแล้ว
แห้งกระแดงอยู่มีแต่มันสิตายนะ
ยามันมาแล้วจะปรุงมา
ฮะ อันนั้นก่อนพี่น้องพวกนั้น พวกผักพวกหยังก็มันแก่มันหยังนะเดี๋ยวหาปลูกใหม่นะ ผักบัวของหยังกะเพิ่นบ่ได้คอยหดบ่คอยครัวมัน
มันไม่ได้ค่อยโหดน้ำเนาะ
ยากนะพี่น้อง
เบิ่งแน่จากมือได้เนี่ยเนาะมาแบบบ่ได้เข้ามาดนนะเด้
<laughs> เนาะ
น้ำในทางก็บ่มีโอ้ยจำพ่อบ้านไปรุ่นน่ะนี่นะ
มันทางเงินน้ำห้องน้ำจังมีหรือบุเอาเข้าไปเมื่อนั้นบ่มีนะ
จักแล้ว ตื่นเช้ามาแล้วก็รีบไปใช้มันเพิ่น เอื้อยกัน
มาจากใช่แล้วจังนั้น เพื่อนนั้นมาเอาเครื่องเมื่อเบิดแล้วบอก
เพิ่นว่าได้
เนาะเบิ่งที่เข้าไปเบิ่งอู เข้ามาเบิ่งก่อนคือได้เห็นน้องจ้อยว่ามาเอามื้อ อูมาเอาแล้วบ่น้องดาวอูเอื้อยเจ้านี่ เอาเมื่อใด เมื่อได้บัดนี้เนาะ <laughs> เนาะ เอาเมื่อแล้วเพิ่นว่า
เมื่อแล้ว โอ้เมื่อกาดีอยู่เพราะว่า
เมื่อแล้วเห็นแต่เสื้อ
จะให้ลูกแล้วเว้าได้หนนะ
อยู่พี่มันบ่เว้าบ่
อยู่พี่เพิ่นบ่มีไผเว้านำได้
ฮะ มันอยู่บ้านนะเว้าบ่
มีแต่แม่อยู่กับแม่ค่ะ
ฮะ
มีแต่เว้ากับแม่เด้มันก็ยันเราเป็นคือแม่แล้วเขาก็ว่าจังแหล้ว เนาะ
มันสิเกี่ยวบ่บ้านเฮาคือหลายคนอยู่
ยานว่าเพิ่นเฒ่าเพิ่นว่าในนั้นแม่เพิ่นว่าในนั้น
แม่ไผ
แม่น้องดาว
เออเพิ่นย่านนานเพิ่นเว้าบ่ได้
เวลาเพิ่นนอนกลางคืนแล้วลูกเพิ่นไห้แล้วบ่มีผู้ปลุก
อืม
เออมันไห้จนตาตูบตาพุงว่ะ
<laughs>
เราแอนว่ะ
แม่น้ำเจ้าบ่
สิแม่น แอนน้ำข่อยแล้วแม่เพิ่นน่ะ
เออ
เฮ็ดบาปล้านแล้วว่ะเอาเมื่อก้อนแล้วว่ะ
อ๋อเพิ่นว่า มันให้ตอนคืนน่ะบ่มีผู้ปลุก
มันหายกลางคืนแล้วบ่แม่เพิ่นบ่ฮู้เมื่อคันบ่คายประตูเข้าไปดึงโตลาพุ่นแล้วว่ะ บัดนี้เพื่อนลานน้องที่เข้าไปปลุกเพิ่นเพื่อสิไขบาดนี่แล้วไขเอาบ่ได้ง่ายว่ะ
บ้านเฮาก็มีหลายคนอยู่ไหนหลายลูกมาลูกเว้าไล่นี่
โอ้
ฟังเบิ่งเอื้อยข่อยเอาลูกเราหาหน้าหาก็ได้
เพื่อจะกลับไปบ่ได้ไปดิบ่
แม่น
เออ
มันสิอัน เราสิเป็นแบบไรก็ฟังเบิ่งหากแต่ว่าผู้อัน คนนั้นผู้เขาไล่ก่อนนะ ก็คือเห็นเว้าไล่อยู่
มันเป็นแต่บุญคนน้องเนาะ
แม่นแม่น ต้องฟังเบิ่ง
น้องดาว ดาวเอ้ย ดาว ปิดน้ำนะลูก ปิดน้ำ กว่าบางกว่าบ่เพียง
เนาะ
บ่บักดังๆยังบ่ได้ยินบ่ได้ยิน
เออ จักจำไหนแล้วเนาะ
ยินเลย
เปิดไปใช่เปิดไว้ในเด้อห้องน้ำฮะ
แม่น ย่านมาย่านว่าย่านนี่แหละย่านเป็นคือแม่คือหยังอันหนึ่งอันสองมาก็เราให้กลางคืนแล้วบ่มีผู้ปลุกเรา
ก็แล้วแต่
ลูกเราให้หั้นนะ เพื่อน้องอยู่เมื่อเนาะมันคนละห้องจ้ะ อยู่ไกลกันเติบ
แล้วแต่ บุญวาสนา ผู้ใดถือมาคือว่าแนะ
เนาะ
ของแบบนี้กะ การสื่อสารเรานั่นเราอยากยากอยู่ ว่าหนึ่งมาโทรศัพท์เราก็บ่ได้เล่น เราเล่นโทรศัพท์บ่เป็น เนี่ย คือไอ้คอยบัดเล่นโทรศัพท์เป็นรู้จักบอก จักโทรใส่ผู้นั้นผู้นี้รู้จักเบิด
นี่แต่เราบ่ได้ซื่อๆ
แม่
เราบ่ฉลาดเนาะ
มันสิง่ายการสื่อสารก็ง่ายกูนี่เข้าใจง่ายได้ อันนี้คอยเว้ากับเราล่ะบ่อยากเข้าใจปานใด มันสื่อสารไปคนละแบบได้แบบเฮาเลี้ยงมาเว้าง่ายๆซะเฮาเลี้ยงมาแบบไรแต่เฮาสื่อสารแบบเฮา รู้จักแหละมันก็ง่ายนะ
ค่อยฮู้บางคำ คำว่านอนว่าหยังนี่ก็ค่อยก็เข้าใจอยู่เฮาเห็นแต่ลาวนะ
นี่
แล้วก็โอเคล่ะ
ว่า การสื่อสารเพราะว่า เราเคยเด้เคยเว้าเคยหยังกับนั่นแต่ละคนนี่บัดการเข้าหาแต่ละคนข้อยไปหลายบ้านนี่ก็เห็นอยู่หลายคนแบบเป็นแบบเดียวกันก็ฮะสื่อสารไปคนละแบบอีก คนละอย่างอีกแต่ละบ้าน
มีพลอยเหล็กเนาะ พลอยเหล็กมันมีโอ้ยอุ่นคักเลย ยานว่านั้นอย่างมันหนาวก็หนาวเนาะคนนั้นลุกมาให้โว้ยเจ้า
แม่น หนาว
ให้จุดตะตุบตะพง อันนี้พัดน้องหัวเมื่อว่าน้องบุกว่าเพื่อนแล้วสิคายยาวบาด น้องหัวเมื่อได้อค่ะ
<laughs> มันบ่ได้อัน ตื่นง่ายได้บางเทื่อก็แบบว่าเด็กน้อย
บ่ลาวหันแบบผู้นักแน่เนาะ ลาวก็บ่ได้ยินน้องปลุกหั่นน่ะ ลูกให้ก็ลาวบ่ได้ยินบาด
จุ๊บเจ้ากินหมากกระแตบเมื่อกี้นี่ติ
กินเมี่ยงมากระทัด
โอ้ไผมาเจ้าบ่
ค่อยมาหาเจ้าก็บ่เห็น
เจ้ามา
อยู่ไปทางไหนเด้
ออกไปกินเขาออกไปกิน
ค่อยเอามาแต่หน้าพุ่น
อืม
แล้วมาอื่นก็จึงมาหาค่อยเอานำลูกหลานดอกบ่ได้แม่นของค่อยดอกของค่อยยังบ่มากมัน
ยามนี่แหละมันเริ่มลายหมากกระแตบ ว่า น้ำหน้าจักเป็นหรือบ่บ่ได้ออกไปกะ
บ่ได้ไปไกลเนาะ
นี่
มันจะก่อนคือกันนะ ส่วนอย่าง
บ่มีเวลาดอกบ่ได้ค่อยออกไปไกลให้กันนะ มันหนาวแบบนี้แฮงเต็กได้ขี้งอออกไป อยู่ทุ่งนาลมพัดแฮง
มัน หนาวมันงอไปทางไหนกัน เริ่มหนาวแล้วฮะมันนี่ก็คลายเนาะ ไม่เย็นปานใดมื้อนี้
หามื้อนี้สิไข้กว่าวานนี่อยู่
แม่นว่านี่บ่
วานนี่พี่ดึกก็ดีวานนี่
ดึกลืมมารีบ้านนี่ค่ะคอยจนว่าทางกระต่ายสั่น
จน นั่น
ไป
มื้อนี้
หาพื้นเนาะ
ฮะ
น้องดาวไปหาพื้นกระบอด ยันหอดหนาวบ่
เออบ่มีพื้นฐานก็เริ่มเบิดแต่เจ้ากำบ่ลังอยู่ นอกอยู่หยังนี่แห้งแล้วแหละ ทานบ่ไหวได้คำเอาพอมีพื้นจุนี่
ทางข้างนอกนี่ก็ได้อยู่พื้นกันเนาะ
แม่ ต้องจูพื้นนะใครกลัว
แม่
ทานอะไรก็ น้อยปิ้งเนี่ยพ่อทาน ไว้แบบเฮาไว้ใส่ปิ้งปิ้งชิ้นปิ้งเนื้อปิ้งหยังเนี่ยพอ แต่เฮาอันที่ดังหนึ่งเข่าหนึ่งอย่างนี้มาล้างอยู่นอกพี่ก็ได้ตอนเช้า เมียนอันนี้กินนะแช่ดิ
ให้รุ่นกินแช่
<laughs> ไปรุ่นกินแช่ดิ อ๋อตะเนาะ น้องเอ้ย นี่มันของเพิ่นพี่น้องเพิ่นไปเอาฟืนเนาะ วันนี้เข้ามาเห็นทางบ่จิตเพิ่นเก็บลงอยู่พี่น้องเอ้ยเก็บลงช่วยน้องดาว เวียงเขาไปออกไปกินข้าว กินข้าวอยู่ข้างนอกกลับเข้ามาได้อัปเดตให้พี่เบิ่งเนาะ ตามที่ว่า บ้านเฮือนของน้องเพิ่นยังเงิน นั่นอีก ยังไปเอาไปใช้อีกบัด
น้องดาวสิไปซื้อน้ำ
สิใช้กระถางนี้เลยบัด
โดย
ล่างคักอยู่บ่
ไปพุ่นให้เขาล่างอีก ไปพุ่นเพิ่นไปไผ ล่างให้
เอาไปทีละตุก
โอ้เพื่อเบิดทางนี่สิล้นเติบอยู่ดอกบัดนี้เนาะ
เลย
<laughs> เพราะคำกินนั่นน้ำเบิดทางนี่ สองสามมื้อเบิดนี่ข้อยก็ยอมคือกันนะ
น้องดาวผู้เดียวเนาะ
ผู้เดียวหนึงคำกินห้วย ผู้เดียวเฮานี่จะเกือบมันสองสามอาทิตย์พุ่นแน่นี่
โดย
ไปเป็น
แต่ทุกนี่นี่ก็
จับเขียวไปเลย เขียวไป
ไป หารถไถก็
เต็มถังนี่จักพันได้นี่เนาะ <laughs> ถังใหญ่ครับแต่ถังตัวนี้ก็จักพันถังน้ำน่องแต่ทองนี่ตุกกับแม่
5,000
แต่ถังตัวนี้หาว่าตัวนั้นนะรับ4-50พุ่นมาจักจ้ะ เนาะพี่น้องเนาะ ชมเพิ่นจะไปเอาน้ำพี่น้องเลย ตากมัน เอารถลุงแก้วไป ถ่ายบรรยากาศ รอบๆทางผู้ช่วยเพิ่นมา ล้าง อัน ถ้วยล้างบวงเนาะ น้องๆเพิ่นกินน่ะ บ่ค่อยล้างนะกินได้แช่แต่เราเห็นแบบว่าง่ายๆว่า เราเห็นนะมีหูในตาเราเลยเราอยากเฮ็ดโดนนะ แนวมันสกปรกนะแนวที่ว่า เก็บกวาด แนวมันใดมันสิสะอาดสะอ้าง แวะเวียนเข้ามาอัปเดตให้ FC เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะตามที่ควรพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็บ่ได้คอยถ่ายเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยอยู่เนาะ เพิ่นไปกวนสวนมันสวนหยังไปไฮ่ไปลงพุ เฮาก็ถ่ายเป็นบางคลิปบางมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ FC เบิดสู่ผู้สู่คนหั้นแหละพี่น้อง ช่วงนี้ก็ อัปเดตอยู่แต่ทางเฮือนของน้องจ้อยหั้นแหละพี่น้อง ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเอ้ย บ่าวเวียงก็มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ FC ฮักแพงเบิ่งนำกันเบิดสู่ผู้สู่คนน่ะเพิ่นเอาไปขายได้เงิน 600,000 บ่เพิ่นว่าตัวน่ะ ตัวก่อนน่ะตัวนี้ก็สิประมาณนั้น เดียวกันนี่แหละตามเบิ่ง ว่านะ แล้วก็ได้อันตัวนั้นก็ได้ 600,000 บ่ ລາວເວົ້າກິນ ผู้ช่วย ตัวนี้ก็สิประมาณหากสิหลายกว่าตัวนั้นน้อยนึงเนาะ
หลายว่าจะว่าค่อยซ้ำกัน
เอ้า มันมีนำหั่นก็มีเด้ นำสาดตัวนี้บ่ เฮาหามกับเจ้ามื้อน่ะ
แม่นๆ
<laughs> หน้าตาคือเก่า แต่มื้อนี้มื้ออื่นมันแดดอยู่เด้ มื้ออื่น
แห้งไวอยู่นะ
บ่ครับ เราปะหลายมื้อโพดโตเมื่อกี้นี่
เทื่อหนักเนาะ
มันเบา 4 มื้อ 5 มื้อเนาะ
มันหมด
น้ำหนักมันเบิด ทำตากประมาณ ของเฮาตอนนั้นน่ะ มื้อที่ 3 นี่ ละรอบบ่ายนี่เฮาเก็บได้ เฮาตาก แต่เก่าเฮาบ่ได้ปะไว้เหิงแบบนี้เด้
ลาวพัดไปก่นต่อบัด
ปะไว้เหิงหลายมันนั่นนะ
แบบคันอยากเอาไว้ก็แบบมากู้ใส่กันเนาะ เอาไว้จัก 2 ล้านหั่นนะ นี่ว่ายายไว้อยู่ เบิ่งแน่
เพิ่นยังว่า FC ฝั่งไทยนี่ส่วนหลายเพิ่นสิขายเป็นหัวเลย
แม่นแหละ
มันได้น้ำหนักดีกว่ากัน
ง่ายเนาะ
แม่น
คันเพิ่นขาย
แถวเหนือแถวเซโปนนี่เพิ่นสิขายเป็นหัวเลยเด้มัน เพิ่นบ่ค่อยขายดอกแบบผานแบบเฮาบ่ค่อยเห็นได้ บ่ได้ค่อยเห็นเขาตากได้ เห็นเขามีแต่เขา
ยากเนาะ
ขายเป็นหัวแล้ว
สบาย คนมาขายโลด
สบายนะ คือว่านะ
นี่ก็มีค่ะ มันไกลอยู่ทางแก่งแฮดพุ่นบ่ หมดแล้วบ่ดาวะนี่ โอ้ มันชิงเมียงนะนั่นน่ะ มันชิงเมียงแล้วว่ะ
จนเฒ่าย่าแล้วเบิดพุ่นแหละของแนวปันกัน ก้นให้ย่าแน่ ก้นให้เจ้าของแน่
เนาะ
เฒ่าเพิ่นเบิดจังว่าเบิด เบิดนำสวนเพิ่นจังว่านั่น เบิดตัวนี้เพิ่นยังบ่ได้ เพิ่นก็แบ่งให้อีก
แม่นแล้ว ย่าเพิ่นบ่มีไผซะเนาะ
แม่น
คนน่าดาเอ้ย
จำสิก้นนะ ก้นเบิดปี ซ้ำบ่เบิ่งดินลุงแก้ว ซ้ำบ่เบิ่ง
กลัวแล้วเนาะล่ะ
มันยาวไป
มันยาวเนาะ
อ๋อ
อันแหละ เขาไปให้เรียกใครลูก
เขาจะไปซื้อน้ำ
น้ำไปอ่างเนี่ย
มันอยู่เมื่อได้เงินมัน
เนาะยังไม่ได้เอามาเลี้ยงกันอยู่เบิดแต่เนาะ
ท่านได้เลี้ยงเลย
โอ้ย
หมดเลยบ่แม่น
ท่านได้เลี้ยงกันอยู่
เป็นได้แบบ บัว
ขายชุดนี้ต้องเอามาเลี้ยงแน่เนาะสร้างพุทธเนาะ
แม่แล้ว
มาแล้ว พอเลยเห็นแล้วโย
รอถ่าอยู่แล้วว่าสร้างพุทธ รอถ่าอยู่แล้วรอว่าถ่ากินเงิน
วันนี้ก็เห็นเนาะ
ปั้นมันก่อนนะวะ
ใครยังปั่นให้
ปั่นมาแต่ร้านยา
เออตูบลม
ปั่นแล้วแกมาตายอยู่ที่
กระปุกกระตุกนั่นแหละ
ก็สำบายคือกันเฮาปั่นเฮาหยังแหละ
แม่
เอามาตากมันเฮามีหัวได้อยู่พี่ มันง่าย มันบ่คือได้แบบ เฮามาปั่นอยู่เฮือนแบบนั่น นี่แค่แน่บ่ได้ไปส่งเครื่องเพิ่นเนาะ เฮาปั่นน่ะฮุบขึ้นใช้รถไถแกมารถ
ว่าในนึงเล็กเนาะ มันล้นทำเอ้ย
ชามแดดได้เก็บโลดทำไรชามแดดน่ะ
แม่น
มันเบาตากไปเฮิงไปเฮงเบาได้มัน แต่เฮาขายปีนั้นนั่น สองแดด แดดที่สามนี่รอบเที่ยงนี่ก็เก็บได้
บ่จันของเจ้าหันเครื่องปั่นเจ้าบางเลยนี่ค่ะ
ฮะ
อันนี้เพิ่นนักต้นนาต้น
ซ้ำนี่แหละเฮาพันเอาได้
โอ้
ข่อยเฮ็ดข่อยบ่ได้ปั่น พันเอาพันกระลงกงเกงคือกันนี่แหล้ว
เด้ไก่จะออกแล้วเข้ามาอีกเนาะมันจะกลัว
อยากน้ำ
พุ่นมันมาแต่ผู้ ฮ้อนหนองพุ่นได้มันไป
จะไปแล้วจะอัดประตูแล้วมันลอยออกบ่
โอ้ยไก่มันมีปีกมันออกไล่
ไล่ออกข้างมันกินผัก
ออกไล่ซ้ำนี่
ไม่ได้ลายกินเถอะ
ผู้ทั้งน้องถ้วยเพิ่นเอากระตุกมาเอาได้ โอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็มีอย่างไรพี่น้องเอ้ย เวียนเข้ามาทางนี้นะ ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ คลิปนี้ก็ลำลาไปก่อนพี่น้องเนาะ บรรยากาศ เราบายบายพี่น้องเลยเนาะ เรากล่าวคำว่าสบายดีสบายดีไปสู่ทุกคนเด้อเนาะ